วันในกรุงเทพมหานครใช้เงินกับการจัดเก็บขยะนะประมาณเกือบ 7,000 ล้านบาท แต่ถ้ารวมเรื่องกวาดอะไรด้วยเนี่ยอาจจะถึงหมื่นกว่าล้านแต่ที่เราใช้เงินในการศึกษา 4,000 ล้านบาทเองถ้าเราสามารถ ดูแลขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็จะมีงบประมาณเหลือไปทำเรื่องการศึกษาทำเรื่องผู้สูงอายุเรื่องสุขอนามัยให้ดีขึ้นได้ และการแยกขยะเนี่ยจริงๆแล้วมี3ส่วนคือต้นทางกลางทางปลายทาง ต้นทางเนี่ยสำคัญมากๆเลยที่ทุกคนจะมีส่วนร่วมกันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เลยมีโครงการที่จะทางอินโดรามาซึ่งเป็นผู้ผลิตขวด PET ที่สามารถรีไซเคิลได้ก็มาช่วยแนะนำวิธีการแยก ขยะซึ่งเราต้องมีการแยกขยะเปียกกับขยะอื่นๆละ ตอนนี้มาแยกขยะพลาสติกออกก็เชิญคุณครูจากทั้ง437โรงเรียนแล้วก็มีศึกษานิเทศมาเพื่อเข้ามาร่วมโครงการนี้ก็ได้ความรู้ว่าการแยกขยะขวดอย่างที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงเสร็จแล้วก็เริ่มไปทำให้เป็นรูปธรรมที่โรงเรียน เราบอกว่าโรงเรียนเป็นเรื่องสำคัญว่าสุดท้ายแล้วเด็กถ้ามีความเข้าใจพื้นฐานการแยกขยะตั้งแต่เศษอาหารขยะธรรมดาขยะรีไซเคิลแยกขวดเพชรออกมา ต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดการนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ทำให้การขยายผลมันได้เร็วเด็กก็จะไปสอนพ่อแม่ที่บ้านต่อดูแลชุมชนต่องั้นเริ่มต้นที่เด็กเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ก็คิดว่าเดี๋ยวเราไปขยายผลต่อนะครับแล้วก็ผมว่าในหลายๆมิติเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญเรื่องกับโรงเรียนของกทมซึ่งเรามีอยู่437แห่ง เรามีเด็ก 250,000 คนอยู่กับเราอ่ะถ้าเราสามารถทำตรงนี้ให้เป็น กำลังสำคัญของเมืองในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดูแลเรื่องฝุ่นเรื่องแยกขยะเรื่องการดูแลชุมชนสุดท้ายแล้วก็จะเป็นพลังที่มหาศาลเลยในการปรับเมืองให้เราให้ดีขึ้นตอนนี้ก็ต้องขอบคุณคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะในการเริ่มโครงการนี้ครับ
อย่างขยะที่ถูกคัดแยกมาได้จากโรงเรียนเนี่ยจะถูกนำไปใช้ประโยชน์
ผมว่าจริงแล้วก็คือสามารถขายได้ไงแล้วก็อยากจะเป็นกองทุนที่กลับมาช่วยกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนได้ว่าอย่างที่บอกขยะอย่างนี้แล้วมันเป็นทุกอย่างมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็เป็นมูลค่าถูกไหมถ้าเกิดอย่างขวดเนี่ยก็สามารถไปขายเป็นวัสดุที่เป็นรีไซเคิล แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ไปรีไซเคิลเนี่ยสุดท้ายมีขยะที่ตกลงไปสู่กองขยะลงสู่แม่น้ำมันจะกลายเป็นไมโครพลาสติกปลากินเข้าไปสุดท้ายเรากินปลาก็จะกลับมาเป็นพลาสติกเข้าในตัวเราอีกดังนั้นนอกเหนือจากเรื่องการแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพแล้วมันยังช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลัก BCG ซึ่งตอนนี้พอดีเลย APEC ใช่ไหมเราประชุม APEC เราเน้นเรื่อง BCG คือ Bio Circular Green เพราะฉะนั้นการรีไซเคิลพลาสติกนี่เป็นส่วนหนึ่งสำคัญของ3อันทั้งด้าน Bio สิ่งมีชีวิตต่างๆเรื่องการนำกลับไปใช้ใหม่ Circular และ Green คือภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นครับ
ผู้ว่าคาดว่าโครงการนี้จะช่วยลด งบประมาณในเรื่องของการกำจัดขยะในกรุงเทพได้มากน้อย
ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ตรงจุดนั้นมากแต่ว่าเพิ่มความตระหนักรู้ว่าแล้วก็ลดการใช้พลาสติกลงจริงแล้ววันนี้ไม่เน้นเรื่องเฉพาะรีไซเคิลแต่เน้นเรื่อง reduce หรือลดด้วยนะงบประมาณอาจจะไม่ได้ลดลงมากแต่ในภาพรวมในระยะยาวผมเชื่อว่าการแยกขยะจะช่วยเราได้อย่างมากเลยทั้งในแง่ของปัจจุบันถ้าเราดูใช่ไหมว่า รถขยะ1คันเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะที่พนักงานเก็บขยะต้องไปแยกขยะอยู่ท้ายรถ คือทุกอย่างเหมือนกับเทรวมมาหรือว่าเท แยกมาแต่บางทีเราไม่ได้ดูแลให้ดีเอามาเทรวมแล้วมาแยกมันถ้าเกิดเราสามารถขยะมันแยกมาจากต้นทางเลยเนี่ยรถขยะ1คันก็สามารถเก็บเพิ่มได้ขึ้นเท่าตัวเลยนะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการเช่ารถอาจจะน้อยลง หรือว่าเก็บได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญแล้วอย่างที่เราเริ่มมา เราเริ่มเรื่องแยกเศษอาหารออกมา ก็ยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่าคนยังร่วมไม่เยอะอยู่ประมาณแค่ 10%เอง แต่ว่าก็เป็นจุดที่เริ่มเราเห็นปัญหาแล้วก็คงต้องพยายามขยายผลตรงนี้ให้มากขึ้นครับ โอเค ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณนะ Thank you, Indorama, for this event. So maybe I continue in Thai for our colleague. ก็ ผมก็ยินดีอย่างยิ่งนะที่มาในงานโครงการนี้ครับก็ ตื่นเต้นได้เจอท่านผอ.ทุกโรงเรียนเลยเนี่ย437โรงเรียนนะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน เรามาดูงบประมาณนะ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินในการ เอาเก็บขยะตรงๆนะประมาณ 7,000 ล้าน เก็บขยะนะฝังกลบอะไรเงี้ย เราใช้งบกับการศึกษาของเด็กเนี่ย 4,000 ล้าน ถูกไหมเราใช้เงินถ้าเกิดรวมกวาดรวมแล้วเราใช้เงินเก็บความสะอาดเนี่ย12,000 ล้าน เราใช้เงินการศึกษา 4,000 ล้าน เราใช้เงิน จากการขยะเป็น3เท่าของการศึกษาถูกไหมถ้าเราสามารถจัดการขยะได้ดีขึ้นเนี่ย เราก็จะมีเงินให้เด็กเป็นอาหารกลางวันห้องสมุดสวัสดิการครูคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้นเพราะมันคือเงินก้อนเดียวกันหมายความว่าขยะการศึกษา การดูแลผู้สูงอายุสุขภาพเป็นเรื่องเดียวกันจริงๆแล้วมันคือทรัพย์สิน และพลาสติกเป็นเรื่องสำคัญแล้วว่าชีวิตเราก็เจอพลาสติกที่ดีที่เราจะทำความเข้าใจ แล้วบอกว่า สุดท้ายการกิจกรรมต่างๆก็จะเกิดติดธงนี่ภาระเยอะขึ้นไหมเนี่ย เยอะขึ้นโอ้โหขยับหัวใหญ่เลยทำแล้วก็เกิดเป็นมรรคเป็นผลนะวันนี้แล้วครูเราจะได้ให้เราสาธารณให้ดูให้ละเอียดเลยจำได้ว่า เขาบอกมายื่นวิทยาฐานะ มายื่นอะไรคืองั้นครูก็จะอยู่กับเด็กที่โรงเรียนก่อนนะ ทำไมต้องแบบทำอะไรเป็นภาระของเรานะเลยอยากให้แบบชีวิตของครูทุกคน คือมีอาวุธที่จะไปช่วยดูแลเด็กให้มากขึ้นนะก็สัญญาแล้วก็อีกงานหนึ่งจริงแล้วไปดูนักเรียนทดลองก็ขอบคุณท่านรองนะท่านรองก็ active ตลอดนะมันก็ถ้าเกิดเด็กกินผักคือแล้วเด็กเนี่ยเขาถ้าเกิดเขาพัฒนาได้ดีสุดท้ายก็จะเป็นกำลังของเมืองถูกไหม แต่อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราสามารถมีคนที่มาช่วยสนับสนุนเรื่อง ผักสลัดให้เด็กกินคู่ไปกับอาหารปกติไม่ได้ไปเบียดเบียนอาหารปกตินะ แต่น้อยกินไอ้สลัดอะไรนิดหน่อยคำสองคำไม่มีผักสดด้วยบ้างมีผลไม้สดบ้างอะไรเงี้ยก็จะให้เขาแบบมีโภชนาการที่ดีขึ้นอันนี้เดี๋ยวคิดกับท่านรองเดี๋ยวไปหาทาง แต่ก็จะไม่เป็นภาระกับพวกเราคือกำลังสำคัญของกทมนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณท่านผอ.แล้วก็ท่านศึกษานิเทศและท่านผู้เกี่ยวข้องทำงานได้อย่างน้อยโบนัสอะไรความสุขขึ้นหน่อยนะแต่ก็พยายามจะให้ทันเอ๊ะครูได้โบนัสแล้ว ได้ แก้ขา ก็ต้องประมาณตัวเลยว่าเราเห็นความสำคัญของการศึกษาไม่แพ้กับสำนักอื่นนะแล้วก็พยายามจะจัดงบประมาณต่างมาลงให้มากขึ้นนะครับก็ขอให้การอบรมโครงการบริหารจัดการขยะพลาสติกอย่างยั่งยืนเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งกว่าที่เราคาดหวังไว้นะแล้วก็ขอให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอกล่าวขอบ
คุณชัชชาติ สิทธิพันธ์ Governor of Bangkok, คุณชุติพร ม่วงพิพัฒน์ คุณสุพร คุณม Head of Education Group, school principals, distinguished guests, ladies and gentlemen. A good morning and a very warm welcome. PET is common in our everyday lives and is used over 50 billion baht to increase recycled content volumes to 750,000 K. Started over a decade ago in 2011. A better world. By recycling the economy, we envision a world everyone that the change in law has not been approved by the time PET than ever. And with your help, we can do this. To achieve this, we are developing more recycling education. The school administrator, working groups, and all who helped make today's event a success.